สมรรถนะซึ่งพวกเราก็ได้ทำอยู่แล้ว และก็การสอนแบบ Active Learning ซึ่งเราจะต้องมารื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้เข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของ Active Learning นะมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการ ความก้าวหน้าวิทยาฐานะทางวิชาการซึ่งต่อไปข้างหน้าอนาคตข้างหน้า ถ้าใครก็ตามสอนแบบเดิมไม่สอนแบบ Active Learning จะไม่มีคุณสมบัติที่จะประเมินวิทยาฐานะทุกระดับ นะครับอันนี้มาอันใหม่นี่ก็ที่เราเรียกว่า PA เนาะพวกเราก็คงได้เรียนรู้มาแล้วก็เพราะนั้นมันก็ต้องสอดคล้องกัน นะครับหรือแม้กระทั่งการประเมินภายนอกการประเมินภายนอกในมาตรฐานด้านครูนะครับก็ ถ้าจะได้ดีมันจะต้องมีเกณฑ์ข้อหนึ่งว่าครูจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ประจำนั่นก็คือวง PLC ของเราต้องเข้มแข็ง นะเพราะนั้นที่มาวันนี้ เราจะมาให้พวกเรา ทำ PLC อย่างมีคุณภาพ พวกเรามี PLC แล้วเรามาทำ PLC ให้มีคุณภาพโดยใส่เรื่องของ Active Learning เรื่องของการประชุมที่มันมีความ เขาเรียกว่าการประชุมที่มีคุณภาพเพิ่มเข้าไป
ท่านทำกับบริษัท ท่านทำกับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ จนกระทั่ง ท่านมาทำกับโรงเรียน ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็นโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน แต่ใช้นวัตกรรมตัวเดียวกัน นะครับ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ก็จะมีการอบรมบุคลากร จริงๆแล้วเรามีหลักสูตร 3 วันนะครับ ที่จะเทรนให้บุคลากรเป็นสามารถเป็นวิทยากรได้ ซึ่งท่าน ยกตัวอย่างเช่นทางโรงเรียนมูลนิธิทางโรงเรียนเทศบาล 1ทีมวิทยากรท่านเข้าอบรมมาแล้วหลักสูตร 3 วัน นะครับ พวกเรานี่เป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าอบรม 100% อบรมให้คุณครูทุกคนในโรงเรียน 100% ได้หลักสูตร 2 วันนะครับ ในหลักสูตร 2 วันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้เรื่อง 3 เรื่องด้วยกันใหญ่ๆนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของการพัฒนาตนเอง ให้เป็นบุคคลที่มีสมาธิและสติ นะครับ รู้เท่าทันอารมณ์นะครับ อันนี้ใช้เวลาครึ่งวัน ส่วนที่ 2 ก็คือ ในเรื่องของ การพัฒนาทีมงาน หรือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราเรียกว่าการสื่อสารอย่างมีสตินะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กร คือการขับเคลื่อนโรงเรียนเราเนี่ยให้ดำเนินการไปอย่างมีคุณภาพและมีสติ นะครับอันนี้คือ3เรื่องที่เราจะเรียนรู้ มูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้นี่เป็นองค์กรเอกชนเนาะ เป็นองค์กรเอกชน แต่คล้ายเป็น NGO แต่ไม่ใช่ NGO เขาเรียกว่า NPO Non-Profit Organization ก็คือ องค์กรที่ไม่หวังผลกำไร ก็คือทำงานเพื่อการกุศลเท่านั้น นะครับโดยก็มีทุนสนับสนุนจากองค์กรต่างประเทศบ้างนิดหน่อยนะครับเที่ยวนี้ เรามาทำ MOU กับทางเทศบาล ที่ไปจะพัฒนาบุคลากร ในโรงเรียนของเราทุกคนนะ รวมทั้งในการภารโรงรวมทั้งแม่ครัวอะไรต่างๆหมดเลย นะครับแล้วเรายัง ไปผนวกกับโรงเรียนอุบลวิทยาคมมาอีก1โรงเรียนนะครับรวมเป็นทั้งสิ้น8โรงเรียน ก็ ทั้งศูนย์เด็กด้วยเนาะ ก็มีการอบรม2วัน แต่เราอบรมแล้วเราไม่หยุดนะ เราทำ MOU กับเทศบาลว่าเราจะต้องทำงานร่วมกัน1ปี เพราะนั้นวันนี้จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้น นะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็จะเรียนรู้ร่วมกันไปอีก1ปีเพื่อที่จะพัฒนา เราเรียกว่าพัฒนาปัญญาภายใน อบรมความรู้นู่นนี่นั่นท่านอบรมมาหมดแล้ว นะมีความรู้เรื่องต่างๆมากมาย นะครับแต่ว่า
เหลือ20แต่ก่อน100บอกว่าสอนธรรมดา50ตอนนี้เหลือ20เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มาเปิดสอนแบบเดิมนะ อาจารย์เขาบอกว่าก็คงจะได้ประมาณสัก50อะของปีใหม่เนาะแต่ไอ้ปีที่แล้วอะที่มันหายไป80อะ ทำไงอะ มันเขาเรียกว่าเด็กเคยเดินมาถึงตรงนี้เนาะแล้วเด็กก็ ต้องเดินไปก้าวหนึ่งอะแต่เด็กขยับมาได้นิดนึงอะ ไอ้ที่มันหายไปปีที่แล้วทำไงเพราะนั้น โปรแกรมนี้มีคำตอบค่ะ นั้นคำตอบที่คุณหมอยงยุทธเนี่ยได้เล่าเรื่องของโควิดเนี่ยก็คือกอบกู้การเรียนรู้จากวิกฤต นั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ทั้ง4โรงเรียนเนี่ยจะได้มาฟังเนาะ นะคะทีนี้ สิ่งที่เด็กสูญเสียไปนอกจากการเรียนรู้ในเด็กเล็กๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องพัฒนาการด้วยเนาะ เพราะเวลาเด็กมาเจอกันได้วิ่งเล่นได้คุยกันได้นั่นได้นี่เป็นไงคะเด็กก็เติบโตแล้วก็ ในเรื่องของ การดูแลสวัสดิการทางสังคมของเด็กอ่ะบางคนก็ยากจนนะคะได้มากินนมโรงเรียนได้กินอาหารโรงเรียนได้อื่นๆเนาะคราวนี้อาจารย์ลองดู ในรอบนี้นะคะมีโรงเรียนที่แตกต่างกันของท่านมี4โรง มีอนุบาลปรางกู่ที่ยังไม่ได้เข้าพื้นที่นวัตกรรม 100% เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดทั้งหมดแม้แต่โรงเรียน3โรงเรียนที่เข้าพื้นที่นวัตกรรมแล้ว ลองฟังดูนะว่าวันนี้มีของใหม่ เพิ่มเติมให้ท่านด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านสอนแบบเดิม เต็มเปี่ยมเต็มพิกัดเลยจะเป็นไงคะ ก็ไม่สามารถชดเชยสิ่งที่สูญหายไป ในเทอมที่ผ่านมาได้หรอก นั้นวันนี้ณเวลานี้นะคะจะเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นนะเรามาปรับเป็นแผนที่อาจารย์ชัยรัตน์ว่า active learning เพราะเราเชื่อว่ากระบวนการเรียนรู้แบบเขาเรียกว่าให้เด็กเป็นศูนย์กลางให้เดิม ดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้นให้มาก ใครนึกออกแล้ว นะคะนึกออกถึงฉากสำคัญของบุคคลสองคนที่ท่านผูกพัน ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ